ตื่นเต้นมาก สวยมาก ดูสิคะ ไม่มีที่ไหนเหมือนแล้วค่ะ ไม่มีที่ไหนสวยแบบนี้อีกแล้ว สีสันของมันค่ะ เห็นไหม เข้ากับท้องทะเลมากๆเลยดูแล้วมันแบบเป็น infinity pool ที่แบบว่าได้อารมณ์มากๆ สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับบัวอีกแล้วนะคะ รายการเกาะติดริมสระน้ำ วันนี้นะคะบัวจะพาไปดูความหรูหรานะคะ แล้วก็ความสวยงามของสระว่ายน้ำกัน ไปดูว่าหรูขนาดไหนสวยขนาดไหนกับโรงแรมพูลแมนภูเก็ตอาคาเดียค่ะ อยู่ห่างจากสนามบินนะคะ สนามบินภูเก็ตมาแค่ 15 นาที 20 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้ตามบัวมาดูเลยค่ะ ที่สระว่ายน้ำพูลแมนภูเก็ตอาคาเดียค่ะ แล้วเราก็มาอยู่กันที่ริมสระว่ายน้ำของโรงแรมนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตื่นเต้นมาก สวยมาก ดูสิคะ ไม่มีที่ไหนเหมือนแล้วค่ะ ไม่มีที่ไหนสวยแบบนี้อีกแล้ว เส้นสายลวดลายอ่ะ ความ curve อ่ะ ลายเส้นของเขาว่ามันเป๊ะมาก แล้วมันดูนุ่มนวล มันดูแบบ เข้ากับบรรยากาศของท้องทะเลนะคะ โดยเฉพาะสีสันของมันค่ะ เห็นไหม เข้ากับท้องทะเลมากๆเลยดูแล้วมันแบบเป็น infinity pool ที่แบบว่ามองไปแล้วมันกลืนกันเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ ได้อารมณ์มากๆ กระเบื้องที่เขาใช้นะคะ เป็นกระเบื้องโมเสกค่ะ แล้วก็ไล่สีไปเห็นไหมคะ สีเข้ม สีกลาง สีอ่อน ไล่ไปเรื่อยๆเลยเป็นน้ำเงินฟ้าขาวอย่างนี้นะคะ มันดูมี texture มีลวดลายนะคะ และอีกหนึ่งความพิเศษของสระนี้เห็นไหมคะ ทางเดินเนี่ยแนบไปกับตัวสระนะคะ ขึ้นไปเป็นขั้นขั้นละ 20 เซนค่ะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปบรรจบกับที่นั่งนะคะ ในสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีน้ำพุค่ะ น้ำพุอยู่ตรงกลางเลย ใครอยากได้ไอเดียน้ำพุในสระว่ายน้ำแบบนี้เราก็ทำได้นะคะม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven จัดให้คุณได้หมดค่ะ ที่บัวชอบมากๆกับสระนี้นะคะ คือสีของร่มนั่นเอง โอ้ยมันเป็นสีแบบลายทางม้าลายขาวดำเข้ากับสระสีฟ้าแบบใสๆแบบนี้เลยเผื่อเป็นไอเดียนะคะ ที่คนจะนำมาตกแต่งรอบสระว่ายน้ำค่ะ อีกหนึ่งกิมมิคของโรงแรมนี้นะคะ ก็คือการที่มีที่นั่งนะคะในสระแบบนี้นะคะ เป็นที่นั่งวงกลมเป็นหลุมลงไปนะคะ สูงประมาณ 80 เซนนะ ถ้าบ้านไหนนะคะ มีที่ระดับความสูงของบ้านเนี่ยสูงกว่าท่อระบายน้ำสัก 80 เซนนะคะ ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ฝังท่อน้ำทิ้งไปยังท่อระบายน้ำนะคะ ก็สวยแล้วก็ดูแบบว่า feel ผ่อนคลายไว้มองน้ำนะคะ ดูน้ำรอบๆตัวเรา แล้วก็ที่นี่นะคะ ก็มองชายหาดส่วนตัวของเขาได้อีกด้วยนะคะ ที่โรงแรมพูลแมนภูเก็ตอาคาเดียค่ะ เป็นโรงแรมที่สวยหรูหราลงตัว top ระดับ 5 ดาวนะคะ ที่คุณควรมาเลยค่ะ